สวัสดีครับ มื้อนี้เขามาจ้างไถนาพี่น้อง พา L36 ออกงานครับ มาเทื่อแรกครับ เห็นไฮ่นาแล้วว่าแม่นกินหมูพี่น้อง มาเทื่อมาไถแล้วมาเบิ่งครับ <laughs> โอ้ย หัวแบบแข้วแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ดินครับ ดินเหนียวพี่น้อง ไถบ่ได้ครับแนวนี้ เบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งครับ ไถกลบเฟืองครับมื้อนี้ พา L36 มาออกงานพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้พี่น้อง มาเบิ่งเอาโลดเด้อครับ เบิ่งเลยครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดินมันเป็นดินติดน้ำโขงครับแถวนี้ มันเป็นดินแดงๆ ดินเหนียวครับ เบิ่งเอาโลดครับ อุ้ย แม่นแนวบ่น้อ เบิ่งเอาเลยครับ เบิ่งดินก่อนครับ โอ้ย จักสิว่าแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ จังครับพี่น้อง จัง จังแล้วครับ อู้ มันที่แรกว่าแม่นงานกินหมูพี่น้อง มานี่กินหมูอยู่ครับ หมูป่าครับ หยาบครับบาดนี้ หยาบเลยครับบาดนี้ ยำบ่ขาดครับผม โอ้ย เบิ่งเอาเลยครับ เบิ่งครับ โอ้ย บ่ได้แล้วครับแนวนี้ เสียงานนี่ครับแนวนี้ นึกว่างานกินหมูพี่น้อง แท้ๆ หมูกระดูกครับ หมูป่า หยาบครับ หยาบเลยครับบัดนี้ L36 ครับ ออกงานครับ 34 34 จอดครับ มีปัญหาแน่เล็กน้อยครับตัวนั้น ที่เดี๋ยวเอาไปซ่อมอยู่ครับ เบิ่งเอาโลดครับ นาแปลงนี้ครับ 7 ไร่ครับ ท่งเดียวครับนี่ 7 ไร่ เบิ่งเอาโลดครับ ท่งเดียวครับ 7 ไร่ ไถผานสามพี่น้อง โอ้ย ไถผานสามนี่ไถจนเหย้าก็บ่แล้วครับ เคยมาไถปั่นให้เพิ่นอยู่ครับ รอบหนึ่งแล้วครับ บาดนี้เพิ่นมาจ้างไถกลบต่อครับบัดนี้ ผมเบิ่งแล้วบ่คือครับแนวนี้ เจองานหยาบแล้วครับ งานหยาบแล้วครับ ไปบ่เป็นเลยครับบาดนี้ จอดก่อนครับ ไถไปก็เปลืองน้ำมันครับแนวนี้ เบิ่งเอาครับ โอ้ย ท่งเดียวครับ 7 ไร่ครับ มันเป็นนา นาเขาไถใหม่ครับ ไถเบิกหน้าดินออกใหม่ครับ ดินเหนียวขนาดพี่น้อง ตอนมาไถปั่นสิหว่านข้าวนั่น แข็งว่าแม่นหัวผีหลอกพี่น้องเอ้ย โรตารี่ตีนี่ว่าแม่นตีขี้หินครับ ตีบ่อยากแตกครับ หม่องนี้ โอ้ย จังครับบาดนี้ ไปบ่เป็นแล้วครับ เขาเรียกว่าจังบักสังครับผม สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นเทิงรถก่อนพี่น้อง โอ้ย สิไปต่อหรือสิแอะๆ ส่ำนี้ครับพี่น้อง นั่นสิครับ บ่แม่นว่าวันนี้ครับ อยู่ผู้เดียวครับ ในดงในป่าครับ เบิ่งเอาโลดครับ แนมไปไสก็มีแต่ป่าพี่น้อง อยู่ในหลืบครับ ผู้เดียวครับ นี่ครับ มีแต่ป่า นี่ครับ 7 ไร่ครับหม่องนี้ พุ้นครับ ไก่ป่าพุ้นครับ พุ้น ย่างหลายๆ หลายๆ สองตัวอยู่พุ้นครับ พุ้น แนมบ่เห็นดอกครับ มันไกลเติบ มีแต่ป่าครับแถวนี้ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับผม เบิ่งเอาเลยครับ ผมสิไปต่อหรือสิจอดก่อน ผมว่าจอดก่อนล่ะครับ บาดนี้ เบิดครับ เบิด เบิดแนวสิเฮ็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเลยครับ มา ให้เบิ่งผ่านก่อน เห็นว่าผมเว้าเอาเด้ครับ พวกพันก็ลุอุ้มลุอุ้มเลยบาดนี้ เฟืองก็ไถก็บ่ขาด ดินก็มาเหนียวอีกบาดนี้ โอ้ จังครับ จัง จังบักสัง เบิ่งเอาเลยครับ เบิ่งดีนะครับ ไถ ดึงเป็นดึงเลยครับ มันบ่เข้าครับ งานนี้สิไปต่อหรือสิว่าสิพอส่ำนี้ ก็จั่งมาถ่าเบิ่งกันเด้อครับ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมสิถ่ายอีกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็พามาเบิ่งก่อน ไฮ่นาครับ โพดโพครับไฮ่นา มีไฮ่ไผใหญ่กว่านี้บ่ครับ 7 ไร่ครับ ของเพิ่นจ้างมาไถ ไถคันเดียวครับ ผานสามอีกครับ โอ้ย จังครับ ขาจังครับ เพิ่นแนวนี้ ขาจังเลยครับพี่น้อง ติดคิวกินเลยแหละครับนี่ ไถผู้เดียวครับ แถวนี้เขาไถไร่ละ 350 ครับ เดี๋ยวนี้ ไถผานสามครับ เบิ่งครับ ถ้าแม่นเอาผานหกมานี่ โอ้ย บ่แม่นขูดไปซื่อๆ เลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำขูดไปซื่อๆ เด้ครับ เบิ่งนะครับ สิให้ผมเฮ็ดจั่งใดครับ คันมีมือกล้องมาอีกผู้หนึ่งนี่ ผมสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ ว่ามันเป็นแนว <laughs> โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปต่อหรือว่าสิได้เมือบ้านก็จั่งสิมาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา สวัสดีครับผม